สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ อ่ะวันนี้นะครับ มีดราม่า แต่เช้า นะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับคลิปที่ผมทำ หลายๆคลิปนะครับใน Facebook บอกว่าคลิปของผมเนี่ยทำลายวงการช่างยนต์ นะ ก็ อยากให้ ผู้ติดตามนะโดยเฉพาะนะครับช่าง ที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า ดูคลิปของผมไปแล้วเนี่ย มันได้ความรู้ไหม ได้ความรู้ได้เทคนิคหรือว่ามันไปทำลายวงการช่างกันแน่ ทำให้หากินยากขึ้นไหม หรือว่ามีผลกระทบในด้านลบหรือเปล่านะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมทำ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยจะ มีความคิดเห็นไปทางด้านไหน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าท่านนะที่กดติดตามให้ผม นะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ได้เจอกัน ในบทบาทของช่างยนต์นะครับ ผมไม่เคยบอกนะว่าผมเป็นอาจารย์ ไม่เคยบอกว่าผมเป็นครูผมไม่เคยเรียกร้องนะครับ ว่าต้องเรียกผมว่าครูอาจารย์ผมไม่เคยพูดอย่างนั้น ผมเป็นแค่ช่างนะเป็นช่างยนต์ นะที่รักในอาชีพการงานแล้วก็ไม่ต้องการเห็น ช่างหรือผู้ใช้รถเนี่ยโง่นะครับ ไม่ต้องการให้เสียค่าใช้จ่ายกันเยอะ ต้องการให้ซ่อมให้ถูกจุดมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย ได้ถูกต้อง นะครับ จากที่จะซ่อมหมด เงินเยอะ เราสามารถชี้ชัดชี้จุด ได้ตรงจุดเลย นะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือ ไม่อยากให้ช่างไทยเนี่ยโง่นะครับ อยากให้มีความรู้ประดับสมอง ผมพอจะมีเทคนิคการซ่อมตรงไหนพอที่จะ แบ่งปันได้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิด ก็พิจารณากันเอาตาม ภาพที่เห็นนะครับ แต่ว่าไม่มีการหมกอยู่แล้วไม่มีการที่จะ กักบอกทั้งหมดอะไรที่รู้นะครับเอาไปต่อยอดนะ ก็อยากจะให้ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับโดยเฉพาะช่างนะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่า ควรทำคลิปต่อไปไหม นะครับควรจะ หยุดแค่นี้ เพียงแค่ อี พี นี้ อี พี สุดท้าย หรือว่าอยากจะให้ทำต่อไปเรื่อยๆ นะช่วยคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยโดน วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะแรงนะครับ แรงมากเลยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะสำหรับ Isuzu D-Max นะตัวนี้ สี่คูณสอง เป็นหัวเดียวนะครับคันนี้มีปัญหาก็คือน็อตล้อช่างอาร์มจับสิกล้าจับไหม ร้อนจีอ่ะเนี่ยร้อน ตัวเนี้ยมันรูมัน มันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ คันนี้เนี่ยเคยมีปัญหามาตลอดก็คือเรื่องลูกปืนล้อนะโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ลูกปืนล้อฝั่งขวาแตกบ่อยจริงๆแตกเดี๋ยวแตกแตกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าครั้งแรกเลยเนี่ยท่านเจ้าของรถเนี่ยนะครับก็สนิทสนมกับผมดีแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยซื้อรถมาเป็นมือสองนะครับเป็นรถยนต์มือสองแล้วก็สภาพมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าประเด็นที่มันทำให้ลูกปืนล้อแตกบ่อยเนี่ยก็เพราะว่า ตัวเบ้านะเบ้าที่เราใส่บ่าลูกปืนล้อเข้าไปเนี่ยมันหลวมเหตุที่มันหลวมก็เพราะว่าไปปล่อยให้ลูกปืนล้อเนี่ยแตกแล้วไม่ได้รับการเปลี่ยนลูกปืนล้ออย่างไวนะครับพอมันหลวมเสร็จปุ๊บตัว บ่าลูกปืนเนี่ยมันขยับได้ นะพอวิ่งไปร้อนๆเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้ตัวบ่าลูกปืนล้อเนี่ยมันหลวมนะ จากคลิปเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าที่ผมทำให้ดูเนี่ยเราจะต้องตีบ่าลูกปืนล้อลงไปถูกไหมแต่ว่าคันนี้เนี่ย ทั้งถอดทั้งใส่ บ่าลูกปืนล้อเนี่ยไม่ต้องตีเลยมันหลุดออกมาเองนะครับ เคยแก้ปัญหาไปรอบนึงแล้วก็คือไปให้ลงกลึงเนี่ยตีบ่าใหม่ก็ไม่หายนะครับไม่จบ ไม่จบอยู่ดียังไงก็ไม่จบนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะวิธีการจบปัญหาตัวนี้ จบยังไงให้มันสวยๆค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะจบยังไงให้สวยจบยังไงให้มันปัญหาเนี่ยไม่ตามหลังมาอีกนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวให้ช่างโก้รื้อแป๊บหนึ่งนะครับ
A few moments later.
สำหรับจุดที่มีปัญหานะครับ เวลาที่เราปล่อยให้ลูกปืนแตกเป็นระยะเวลายาวนานนะไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนสักทีนะครับก็คือ ในบ่าตัวนี้เวลาเราตี ตัวบ่าลูกปืนออกเนี่ย บ่าของดุมเนี่ยมันหลวมนะครับ ตัวนี้ก็คือไปพอกมารอบนึงแล้วนะมันก็ไม่จบนะครับลูกปืนก็มีอาการที่ว่าไม่ทนทานนะครับแตกบ่อยมากนะแป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกจริงๆมันต้องใช้ได้ระยะทางเนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสน กิโลนะอย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ คันนี้ลูกปืนจะหลวมไวมากนะครับ การปรับตั้งก็ช่วยไม่ได้นะครับปรับตั้งแป๊บเดียวก็หลวมอีกนะครับ ทั้งๆที่ก็ไปให้ลงกลึงเขาตีบ่ามาแล้วนะตีบ่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อะไรนะครับพูดถึงอะไร ถ้าเบิกศูนย์นะเบิกแท้ห้างมาเลยเนี่ยเขาจะมาแค่ตัว ดุมตัวนี้นะครับ ตัวดุมเฉพาะตัวดุมนี้ จานดิสเบรกเนี่ยไม่มานะครับ ต้องแยกซื้อต่างหากนะแล้วราคาค่อนข้างสูง นะครับ ราคาสูงมาก ถ้าเกิดว่าเป็นอะไหล่ทดแทน จะแนะนำเป็นชุดนี้นะครับ ก็คือเป็นเชียงกงนะ จะมาทั้ง คาลิปเปอร์เบรกนะครับคอม้า แล้วก็ชุดเนี้ยมาใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นของเชียงกงนะแต่ว่าก็ต้องดูสักนิดนึงนะครับว่าอะไหล่ที่ได้มาเนี่ยมันสวยไหมไม่ใช่ว่าไปเอาถอดมาจากรถที่อุบัติเหตุหนักๆมาทำให้แบบพวกคอม้ามันคดนะครับจานเบรก คดอะไรอย่างนี้นะเนี่ย อันนี้ได้มาก็ถือว่าสวยนะครับสวยชิ้นส่วนเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผ้าเบรกก็ได้มาด้วยข้างหนึ่งนะครับ ได้มาครบหมด พวกน็อตยึด สายอ่อนได้ถึงขนาดสายอ่อนมาด้วยนะ นี่พวกนี้เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้ทั้งหมดนะครับชุดนี้ก็จะยกให้ลูกค้าคืนไปทั้งหมด นะจะไม่เก็บไว้ นะครับแต่ว่าจุดที่เราจะต้องตรวจสอบละเอียดก็คือนี่ลูกปืนล้อนะ อย่างถอดออกมาเนี่ย เห็นไหม ลูกปืนล้อเริ่มจะมีปัญหาเนี่ยเริ่มจะแดงๆแล้วนะครับ เริ่มจะมีสีแดงแล้ว ก็เปลี่ยนลูกปืนล้อนะหนึ่งชุดแล้วก็ซีลนะ ซีลล้อหนึ่งตัว จระบีก็ล้างใหม่ทั้งหมดนี่จระบีของเขา แข็งโป๊กนะครับ ออกสีส้มๆ ก็ไม่รู้ว่าอายุมันเยอะหรือยังแต่ว่าก็เปลี่ยนไปเลยจะดีกว่านะครับเดี๋ยวจะใช้ได้ไม่นานนะ จระบีค่อนข้างเหนียวนะ เนื้อด้านๆนะครับ ตรวจสอบตรงนี้ดีๆนะ นี่ช่างกรกำลังตีเอาซีลออกออกยากนิดนึงไปเอาเหล็กงัดยางนะมางัด สำหรับเบอร์ลูกปืนก็เป็นเบอร์ทั่วไปนะครับใช้ตัวเดียวกับ อีซู นะ ที เอฟ อาร์ นะครับ ใช้ด้วยกันได้ เป็นตัว สี่คูณสอง นะ สี่คูณสี่ ก็ใช้เป็นพวก ที เอฟ อาร์ สี่คูณสี่ ได้นะเบอร์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ช่างกรเขาก็ใส่รองเท้าแตะมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกแต่ ตกแรงมากนะ ฝนตกทุกวัน นะครับนี่ดูของเก่าเขา อันนี้คือชุดของชิงกง ก็ต้องมาตรวจดูนะว่าตรงบ่าตรงเนี้ยนะเดี๋ยวจะล้างดู ว่าบ่ามันสวยไหม สำหรับท่านที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลูกปืนล้อนะครับถ้าเกิดว่ารอให้มันมีสภาพที่ เน่าขนาดนี้ก็เตรียมตัวเสียเงินเยอะนะครับเสียเงินเยอะแน่ๆนะ สามหมื่นโลเปลี่ยนจระบีนะหกหมื่นโลเปลี่ยนจระบีแล้วก็ประมาณสักแสนโลก็ทิ้งลูกปืนนะครับ คันนี้ก็นี่มีปัญหาน็อตล้อ รูตรงเนี้ยมันสึกแล้วด้วย เกือบเอาไม่ออกนะลืมถ่ายให้ดู อ่านี่ตัวนี้เป็นตัว ตั้งลูกปืนนะ เป็นตาชั่งแบบดึงนะครับแบบละเอียด นี่ช่างโกเขาตบลูกปืน ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ วิธีการ ตบลูกปืนทั่วๆไปแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลนะ แค่นั้น จะมาแนะนำกันตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ลูกปืนมันหลวมบ่อยๆเนี่ยนะมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างมันไม่ใช่แค่ว่าอาจจะกินยางอาจจะ มีเสียงหอนเสียงดังนะ มันส่งผลกระทบถึงตัว ดุมเนี่ยนะดุมเบ้าด้วยนะครับ ดุมเบ้าในเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่างก็บางคันก็อาจจะเห็นนะเวลาเราตีบ่าเข้าไปเนี่ยส่วนมากจะต้องใช้เครื่องมือนะตีแต่ว่าคันนี้คือวางได้เลยนะครับ วางลงไปหลวมๆได้เลยนะถ้าเจออาการเนี้ยไอตัวบ่าลูกปืนตัวเนี้ยนะบ่าฝั่งทางด้านในเนี่ย นะปกติต้องตีถ้าเกิดว่ามันหลวมลงไปเลยเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันปกตินะ ถ้าไม่มีของใหม่ก็ให้พอกไปก่อนนะให้โรงกลึงเขาซ่อมชั่วคราวไปก่อนแต่ว่าถ้าจะให้มันจบระยะยาวจริงๆเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอย่างน้อยๆเปลี่ยนดุมล้อตัวนี้นะครับ เปลี่ยนดุมตัวนี้ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเชียงกงเขาก็จะบังคับขายนะบังคับขายมาทั้งคอม้าด้วยคาลิปเปอร์เบรกด้วยนะครับแล้วก็ชุดจานดิสชุดดุมล้อมาหมดนะครับอะไหล่ ติดมาทั้งหมดเลยพวกนี้ก็เก็บไว้เป็น spare ก็ได้นะคาลิปเปอร์เนี่ยอาจจะได้ใช้นะแต่ว่าคอม้าเนี่ยยาก นะคอม้ามันไม่เสียกันหรอกนอกจากไปชนมาอะไรเงี้ย ไป ปีนฟุตบาทมาตกหลุมกระแทกมาทำให้คอม้าคดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็เก็บไว้นะไว้ขายก็ได้นี่ ช่างกรก็ตีตีบ่าออก เนี่ยมันต้องแน่นอย่างนี้นะครับบ่าลูกปืน จะต้องแน่นค่อยๆตีออก นะ ถ้าเจอหลวมๆแบบ วางลงไปได้เลยเนี่ยไม่ถูกนะครับ ผิดปกติ นะ ไหนมาดูสิช่างกร เดี๋ยวจะให้ดูบ่าตรงนี้นี่นะ จุดนี้ ตรงนี้มันจะโดนตัว ปลอกลูกปืนเนี่ยกินเข้าไปนะครับ มันจะไม่ไม่ฟิตแบบนี้ พอปล่อยปุ๊บลงแบบได้ง่ายๆเลยนะหลวมเลยนะครับ ต้องระวังระวังดีๆสำหรับท่านที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับลูกปืนล้อนะระวังให้ดีเลยแหละนะครับ ยิ่งถ้าเป็นที่เห็นเจอบ่อยๆก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ สามรุ่น มี ดี แม็ก มังกรนะ ที เอฟ อาร์ แหละนะแล้วก็ Mighty นะครับเจอบ่อยมากนะ พวกที่ โดนกัดบ่าตัวเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าพอก ก็อาจจะใช้ได้ระยะหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้มันจบปัญหามันต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับส่วนใครที่จะอยากดูวิธีการ maintenance เกี่ยวกับลูกปืนล้อหน้าอย่างละเอียดนะครับเนี่ยอย่างเห็นนั่งตบจระบีอยู่จะต้องเปลี่ยนตัวไหนบ้างจะต้องล้างอะไรเครื่องมือพิเศษมีอะไรบ้างก็ย้อนไปดูคลิปนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่า วิธีการละเอียดเนี่ยทำยังไงนะครับวันนี้มาแนะนำอะไรกันก่อนนะตรงนี้ก็ล้างเหมือนเดิมนะใช้สเปรย์ล้างเบรกล้างตัวแผ่นนี้ก็ถอดไปทำความสะอาดดีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์บอกกันทั้งนิดนึงนะ ว่าควรจะทำคลิปต่อไปหรือเปล่านะครับอยากดูไหม อยากจะได้ข้อมูลหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องทำหรอก นะพอแค่นี้ ผมจะได้รู้นะครับความต้องการนะถ้าทำคลิปไปแล้วมันมีความเสียหายกับผู้อื่นเนี่ยผมก็ไม่อยากจะทำ นะครับอยากรู้ว่าการให้ความรู้ของผมเนี่ยมันไปเป็นผลทางด้านลบเกี่ยวกับ วงการช่างยนต์จริงหรือเปล่าไปทำลายวงการช่างยนต์จริงไหม นะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้ว ผมได้ประโยชน์คนเดียว นะ คนอื่นไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ อยากจะรู้คอมเมนต์บอกกันสักนิดนึง นะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ครับติดกระดิ่งไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะถ้าเกิดว่ามีคลิปต่อไปจะได้รับการแจ้งเตือนจะได้มาดูนะครับถ้าเกิดว่ามีคลิปต่อไปนะ ขึ้นอยู่กับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าอาจจะได้เจอกันสวัสดีครับ